อะไรที่ทำให้เราไม่เคยจะไกลจากพระจันทร์คงเป็นเรื่องที่จะดูไว้สั่งให้มันเป็นไป อะไรที่ทำให้เธอกับฉันต้องมาอยู่ไกลไกล ก็คงเป็นเหตุผลที่คล้ายๆกัน ก็ไม่รู้หรอกอะไรที่ได้พาให้เรามาพบกันมันเป็นปริศนาที่ไม่เคยจบรู้แค่เป็นเรื่องที่โชคดีที่สุดเลย อาจจะเป็นความรักแรกที่ดึงให้เธอมาเจอฉันฉันไปกับเธอเธอไปกับฉันไม่รู้ทำไม อาจจะเป็นความรักแรกก็เป็นแรงดึงดูดของใจให้หัวใจเราโคจรมาพบกัน
ต้องการสิ่งที่ฉันต้องการก็คือเธอไม่ว่าจะฉันสักกี่ปีแสงที่ฉันต้องหาเธอถ้าเธอเป็นดาวอังคารฉันก็ขอเป็นจูปิเตอร์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะอยู่ข้างๆเธอไปก็เลย
อะไรที่ได้พาให้เรามาพบกันเป็นปริศนาที่ไม่เคยจบรู้แค่เป็นเรื่องที่โชคดีที่สุดเลย อาจจะเป็นความรักแรกที่ดึงให้เธอมาเจอฉันฉันต้องไปกับเธอเธอต้องไปกับฉันไม่รู้ทำไม อาจจะเป็นความรักแรกก็เป็นแรงดึงดูดของใจให้หัวใจเราโคจรมาพบกัน รักพาเราโคจรมาพบกัน
ระวังกันด้วย ระวังกันด้วยครับ
ระวังนะ
โอ้
กัน
อ่า
คอนเสิร์ตยังไม่จบนะครับเผื่อทุกคนกำลังสงสัย
โอ้โห โอ้ทุกคน
ใจเย็นๆกันเด้อ
อ่ะให้เก็บกันก่อนให้เก็บกันก่อนนะครับ ครับ
อ่ะระหว่างที่ทุกคนเก็บเราทุกคนมาเรียงตามแถวกันดีกว่า มา ไหนคุณทุกคนเป็นไงกันบ้างเราทั้งหมด17คนห่างหายกันทุกคนไปนาน ไม่รวมตัวกันมาหลายชั่วโมงอยู่
ครับผม เป็นไงครับโชว์ที่ผ่านมาสนุกไหมครับ ถ้าสนุกขอเสียงดังๆได้ไหมครับ
เย้ ว้าว บอกเลยว่าพวกเราเนี่ยก็สนุกมากเหมือนกัน ชั่วโมงนี้เนี่ยตอนเนี้ยเราโดนเรียกกลับเกาะมาแล้วเกาะ LOL ใช่ไหม
ใช่จ้า
แล้วทีเนี้ยเนี่ย เราอยากถามความรู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยชอบโชว์เกาะคนไหนมากที่สุด เกาะคู่ไหนมากที่สุด
โอ้โห อันนี้ถามยากเหมือนกันนะ
เริ่มจากใคร
เอาแบบกลางๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วมีแบบหลายโชว์ที่แบบรู้สึกว่าอลังการมากนะของพี่ก็อลังการนะขึ้นไปโหนสลิงข้างบนเนี่ยนี่เห็นกันอยู่นะ
เมลอนเมลอน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชอบสรุปชอบโชว์ไหนเมลอนเลย เอ้าไม่ใช่อันนี้เมลอนอันนี้ท่าเมลอนก็ชอบเมลอนก็ชอบ ฮะ ถ้าเห็นอีกรอบจะแบบเป็นบุญตามากเลยครับพี่
ไปมิกเซล
พี่แก่แล้วไอ้น้องเอ้ย
ไม่เป็นไรถ้าอยากเห็นกันอีกรอบ เจอกันพรุ่งนี้ครับผม
ขายเก่ง
เริ่มจากใครดีกว่า
ครับผม
เริ่มจาก ฝั่งขวาสุดเลยนะครับ
โอเค
ชอบเกาะไหนมากที่สุดครับ
ผมชอบทุกเกาะเลยครับ ผมชอบทุกเกาะเลยครับพี่
ชอบทุกเกาะ
เพราะว่าแต่ละเกาะมันก็จะมี เพลง ไม่เอาไม่เล่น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 มันจะมีเพลงหรือมี character ที่แตกต่างกันผมว่าชอบมันเป็นคนละแนวก็ชอบหมดครับ
ใช่ครับผมความจริงทุกเกาะเลยก็คือมี character ของตัวเองหมดแต่ถ้าชอบเป็นพิเศษนะผมชอบเมลอน เมลอนนี่มันล่อนเลยจริงๆคือพี่เอิร์ธพี่มิกคือทำถึงมากนะเอาจริงนะคือผมอะอยู่หลังเวทีไงผมดูผมขอแบบดูตาเนื้ออีกทีนึงนะพี่ คือแบบใกล้ๆอ่ะ
เอาดีๆนะ น้องเท้ามาขนาดเนี้ยพี่จะทนไหวเหรอ
เออ
ให้ขอเสียงเลยครับ
มันยังไง
ให้ขอเสียง
ไหนไหน
ไหนขอหน่อย
หนึ่งสองสาม
เอากล้องมา
ลัง
ลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหยเอวพี่เอิร์ธนี่ใส่ถ่านกี่ก้อนครับเนี่ย
ด้วยกันเลยด้วยกันเลยหนึ่งสองสามเมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอน
เรากักไว้ก่อนเรากักไว้ก่อน
เก่งมาก
เดี๋ยวเพื่อมีโชว์มีให้ได้โชว์เหมือนกัน สุดยอดเลยพี่เอิร์ธ
โอ้นี่พี่ไม่เผื่อให้โชว์รวมเลยเหรอ ฮะ พี่ไม่เผื่อให้โชว์รวมเลย ตรงนี้เลย
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรายังเหลือเกาะที่หลุดสำรวจอยู่ เมื่อกี้เราสำรวจไปแล้วเป็นคู่ๆใช่ไหมเป็น9เกาะ9เกาะ
ครับผม
ครับผม
ทุกคนคุณต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะไปไหนต่อกันบ้าง เพราะว่าเหมือนจะมีคนส่งสัญญาณมาแล้วว่าเรือเราพร้อมออกเดินทางแล้ว
อ่า
ทุกคนพร้อมออกเดินทางไปกับพวกเราหรือยังจ๊ะ โอ้เบาเกิน
โอ้เจมส์พร้อมต้องดังกว่านี้
เบาเกินคอยนะทุกคนพร้อมออกเดินทางหรือยังจ๊ะ
พร้อมไหมจ๊ะ
งั้นเราออกเดินทางไปพร้อมกันเลยครับ